สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกมาฝากกันนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่า จิตดีมีทางไปสวรรค์ ตาเฒ่าคนหนึ่ง มีอาชีพล่าสัตว์ขาย ทุกๆวันเขาจะเข้าไปในป่า พร้อมด้วยฝูงสุนัขเพื่อล่าสัตว์ ในการเข้าป่าแต่ละครั้ง เขาจะได้เนื้อมาขายเป็นประจำ โดยเฉพาะพวกเก้งกวาง ทำให้ครอบครัวของตาเฒ่าพออยู่ได้ ต่อมาลูกชายคนหนึ่งของเขาออกบวชในพระพุทธศาสนา บวชแล้วศึกษาพระธรรมวินัยด้วยความขยันหมั่นเพียร จนเกิดความรอบรู้ในพุทธธรรมอย่างลึกซึ้ง พระหนุ่มรูปนี้อาศัยอยู่ในที่สงบสงัด คือเชิงเขาโสนคีรีบรรพต บำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่นี่เป็นประจำ จึงได้นามตามที่อยู่ว่าพระโสนะ ท่านได้ใคร่ครวญชีวิตของโยมพ่อแล้วให้รู้สึกสงสาร เพราะการยังชีพอยู่ด้วยชีวิตของผู้อื่นนั้นไม่ประเสริฐเลย การที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้นั้น ไฉนต้องเบียดเบียนสัตว์อื่นด้วย วันหนึ่ง พระโสนะไปหาโยมพ่อ กล่าวห้ามปรามมิให้ล่าสัตว์ขาย เพราะมันเป็นบาป ทำให้เกิดในนรกได้ ควรจะไปทำอย่างอื่นดีกว่า เช่น ปลูกพืชผักผลไม้ แต่เฒ่าไม่เชื่อฟัง เพราะถือว่าตัวเคยทำมาอย่างไร ก็จะทำไปอย่างนั้น อย่ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเสียให้ยาก แม้พระจะคอยห้ามปราม แกก็ไม่สนใจ เป็นอยู่อย่างนี้มานานปี แกล่าสัตว์ขายมาจนชราภาพลงมาก เรี่ยวแรงเริ่มหมด จะเดินเหินก็ไม่คล่องแคล่ว พระลูกชายเห็นแล้วรู้สึกสงสารยิ่งนัก วันหนึ่ง พระโสนะจึงกล่าวกับตาเฒ่าว่า โยมพ่อ ตอนนี้โยมก็ชราลงมาก ความตายใกล้เข้ามาแล้ว อย่ามัวสร้างเวรสร้างกรรมอยู่เลย ออกบวชรักษาศีล ประพฤติธรรมดีกว่า โยมพ่อไม่สนใจเรื่องศีลเรื่องธรรมอยู่แล้ว บาตรไม่เคยใส่ ธรรมไม่เคยสนใจฟัง จะมาชวนให้บวช มันคงจะยากสักหน่อยแล้วนะ แต่เฒ่าปฏิเสธพระลูกชายยังไม่มีเยื่อใย ท่านบวชแล้วก็บวชไปสิ จะมาชวนให้โยมบวชด้วยทำไม พระโสนะแวะเวียนมาชวนอยู่หลายครั้ง โยมพ่อก็ยังปฏิเสธเสียงแข็ง แต่ในที่สุดก็ใจอ่อนลงจนได้ ยอมตามพระลูกชายสักครั้ง แต่จะให้บวชเป็นพระนั้นไม่เอา ขอบวชเป็นสามเณรรักษาศีลสิบข้อให้ได้เสียก่อน สามเณรบวชได้วันเดียวก็อาพาธ ป่วยหนักนอนซมลุกไม่ขึ้น เมื่อจวนจะตาย ได้ฝันเห็นสุนัขฝูงหนึ่ง วิ่งเข้ามาล้อมจะกัดสามเณรให้ตาย สามเณรตกใจสุดขีด ร้องเสียงดังลั่น เรียกให้พระโสนะรีบมาอยู่ใกล้ๆ ให้ช่วยไล่สุนัขออกไปที เห็นอะไรหรือพ่อ พระโสนะถาม ลูกเอ้ย พ่อเห็นฝูงสุนัขมันวิ่งกรูมาจะกัดพ่อให้ตาย ลูกจงไล่มันออกไปอย่าให้มันมากัดพ่อได้ สามเณรพูดลิ้นรัว พระโสนะมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นสุนัขสักตัว จึงรู้ได้ทันทีว่านิมิตที่พ่อเห็น คงจะเป็นบาปกรรมที่พ่อได้กระทำไว้ ท่านจึงวิตกไปว่า พ่อเราคงจะไปเกิดในนรกเป็นแน่แล้ว จึงเห็นนิมิตอย่างนี้ เมื่อเห็นว่าบิดายังไม่ตาย เพียงแค่สลบแล้วฝันไปเท่านั้น ท่านจึงสั่งให้ลูกศิษย์ไปเก็บดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ตามเชิงเขา มาโปรยที่ลานพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ แล้วให้ช่วยกันหามเตียงโยมพ่อไปที่ลานพระเจดีย์ สามเณรได้สติ ค่อยๆเผยอเปลือกตาขึ้น พระโสนะจึงชี้ให้ดูดอกไม้หลายชนิด ที่โปรยอยู่รอบพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์เพื่อเป็นการสักการะบูชา โยมพ่อจงทำจิตใจให้สบาย ดอกไม้เหล่านี้หามาให้โยมพ่อได้สักการะบูชาพระเจดีย์ ขอให้โยมพ่อจงทำจิตให้ยินดี สามเณรพยักหน้ารับรู้ พระโสนะได้กล่าวคำสักการะบูชา โดยให้โยมพ่อว่าตาม พอกล่าวคำบูชาเสร็จ สามเณรก็เกิดนิมิต เห็นสวรรค์วิมานและความสุขบนโลกทิพย์นั้น จึงออกปากไล่พระโสนะ ถอยออกไปหน่อย แม่ของลูกที่เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์กำลังมาต้อนรับพ่อ จงหลีกทางไปหน่อย เพราะท่านเป็นพระ พระโสนะรู้ได้ทันทีว่าประตูแห่งสวรรค์กำลังเปิดรับโยมพ่อแล้ว ชั่วอึดใจเดียว โยมพ่อก็หมดลมหายใจ เป็นการจากไปอย่างมีความสุข เห็นไหมว่า ชั่วลัดนิ้วมือเดียว คนก็ไปสวรรค์ได้ ก่อนตาย หากรักษาจิตไว้ให้ดี นึกถึงแต่เรื่องบุญ พยายามทำจิตใจให้ผ่องใส เบิกบาน ใครทำได้ย่อมไปสู่สวรรค์แน่นอน เพราะพระพุทธองค์ตรัสรับรองไว้แล้วว่า เมื่อจิตผ่องใส ย่อมหวังได้สุคติ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรับฟังตอนต่อไป